Bounds.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้กิจกรรมของอีเวนต์สังเวียนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เป็นอีเวนต์สังเวียนเนาะก็มาหลายครั้งแล้วแล้วผมก็ได้ทำคลิปลงใน YouTube หลายหลายคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์สังเวียนเนาะแต่รอบนี้ผมจะมาทำคลิปนี้ก็เนื่องจากว่าผมมีปืนที่มันจะมาใช้แทนปืน Resonance นะครับก็คือปืนลูกซองนะครับมันใช้แทนกันได้ดีมากนะครับโดยบอสตัวที่สองในอีเวนต์นี้นะครับมันแพ้ปืน Resonance ใช่ไหมก็คือมันจะสร้างความเสียหายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนมาใช้ลูกซองปุ๊บความเสียหายมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแค่มันจะยิงช้ากว่าแค่นั้นเองนะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนลูกซองดูนะครับโดยผมเตรียมอาวุธมานะครับโดยเตรียมมา เอ็ม สิบหก นะครับห้ากระบอกนะครับ เอ เค ห้ากระบอกลูกซองห้ากระบอกแล้วก็ วี เอส เอส ห้ากระบอกคือความเป็นจริงมันไม่ได้ใช้ปืนเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าผมเตรียมมาเผื่อไว้เนาะเผื่อฉุกเฉินนะครับนะ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ดูคลิปผมหลายๆคลิปนะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์สังเวียนก็เยอะอยู่นะเยอะลงไปเยอะอยู่นะครับเลยมันก็เหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้มีอะไรนะครับบอสมันก็เหมือนเดิมเลยครับแพ้ วี เอส เอส แพ้ปืน Resonance นะครับแล้วก็แพ้ เอ เค นะครับนะแต่รอบนี้ผมก็จะมาลองปรับเปลี่ยนดูนะครับก็จะใช้เป็นปืนลูกซองเพราะผมก็เห็นมาว่าปืนลูกซองมันก็ใช้แทนกันได้อยู่นะโดยเราจะประหยัดปืน Resonance ขึ้นนะครับแล้วเอาปืน Resonance ไปใช้ในห้องแลบดีกว่านะโดยปืน Resonance ผมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะมีไม่กี่กระบอกเองอยู่บ้านโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำการจัดการบอสตัวแรกก่อนก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเนาะเพราะว่าอีเวนต์มันก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแพ้ชุดไออ่าชุดเกราะก็เหมือนเดิมนะครับปืนก็สร้างความเสียหายเหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวเราจะจัดการบอสตัวแรกก่อนนะเราจะฆ่าเป็นตัวตัวไปเนาะ ของที่ผมเตรียมก็พร้อมอยู่นะครับโดยผมมี buff นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราให้ดู buff นะผมก็จะมี buff จากอ่าหมอพลังจิตนะครับเป็น buff ชั่วคราวนะครับก็คือความเสียหายจากอาวุธปืนเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ได้จาก buff จากอีเวนต์ด้วยนะครับก็คือ วี เอส เอส เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าปืนผมจะสร้างความเสียหายปืน วี เอส เอส ผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนเนาะ ทางเข้าอยู่ไหนวะโอ้ไม่เห็นทางเข้าเออไม่ได้อีเวนต์นี้ไม่ได้มาทำนานนะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะ ตัวนี้มันจะโจมตีระยะไกลได้นะครับมันเลยให้เลือกใช้เป็นปืน วี เอส เอส นะครับนะก็ดีอยู่นะท่านผู้ชมก็ความเสียหายนัดละสี่สิบห้าเลยนะแรงมากนะครับ โอเคเรื่อยๆนะไอตัวแรกไอบอส wave แรกนะครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะเราก็แค่ยืนยิงไปเรื่อยๆนะ โอเคระวังพิษมันด้วยนะ โอเคเรียบร้อยครับผมนะสำหรับตัวแรกนะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะ เอ๊ะผมปิดเสียงยังอ๋อปิดเสียงเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปนะครับตัวที่สองนะ ระวังด้วยนะครับอ่าระวังอย่าไปเหยียบเลือดมันค้างไว้นะเพราะผมก็เคยตายเพราะเหยียบเลือดค้างไว้เหมือนกัน นะครับ wave ที่สองยิงเข้านัดละสามสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยสามสิบเองนะ damage นะ ยิงเข้าน้อยลงเยอะเลยนะ ปกติยิงเข้าไอ้ wave แรกยิงเข้าสี่สิบห้าใช่ไหม wave สองยิงเข้าสามสิบถือว่าน้อยมากนะท่านผู้ชม ระวังแค่มันพ่นความสามารถมันก็พอนะที่มันพ่นพิษออกมานะ โอเคนะครับยิงยิงไปเรื่อยนี่นะครับผมอันนี้ให้ยืนยิงเลยนะครับผมพิษมันพ่นไม่ถึงนะไม่ต้องวิ่งหลบอะไรนะถ้าเราใช้ปืน วี เอส เอส เนาะ ยืนยิงธรรมดาก็พอนะครับไม่ต้องหลบนะ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ wave wave ที่สองนะง่ายเห็นปะ คือปืนผมมันแต่งมาดีด้วยนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยดูง่ายนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวปั๊มเลือดเลยนะ ไป wave ที่สามกันต่อเลยนะ จะได้ อ่าเกมเร็วนะ ยังไม่ได้ใช้ยาสักชุดเลยนะท่านผู้ชม ลิ้นเป็นพันๆกันหน่อยต้องขออภัยนะครับอันนี้มีบอสไอมีลูกกระจอกออกมาแล้วนะครับสำหรับลูกน้องมันนะครับให้ทำการวิ่งผ่านแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะปล่อยมันปล่อยมันเลยนะวิ่งผ่านเลยแค่นี้ให้มันระเบิดตัวให้เรานะ แค่นี้เองนะครับผม ไม่ต้องไปเสียเวลายิงนะถ้าเราเสียเวลายิงมันจะไอ้นี่มากนะท่านผู้ชมมันจะ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะเปลืองกระสุนไม่ใช่แล้วหรอก เอ๊ะผมคิดว่า ปืน วี เอส เอส ก็น่าจะปรับเปลี่ยนได้นะตอนมันเข้ามาตีเราเราก็น่าจะใช้ปืนอ่าปืนพกปืนลูกซองปืนตูตียิงได้นะครับท่านผู้ชม เออเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีอีเวนต์นี้มาอีกเดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนดูนะเพราะว่าใช้ ใช้ปืนอ่ะ วี เอส เอส มันค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับเพราะว่าผมก็แทบจะหมดบ้านแล้วอยู่บ้านเหลือแค่สามกระบอกเองนะสำหรับปืนกระบอกนี้นะ ปั๊มเลือดเลยนะอย่าให้เลือดมันเหลือน้อยนะครับผมเล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะเล่น safe safe ไว้ก่อนเนาะ ตอนมันพ่นเรายืนยิงเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคส่วนลูกน้องก็วิ่งล่อก่อนนะวิ่งให้มันระเบิดตัวก่อนเนาะ มันระเบิดตัวไม่ทันเรานะครับเราวิ่งหลบได้ก่อนนะ ระวังอย่าไปเหยียบพิษมันก็พอนะ โอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับ wave ที่สาม wave ที่สามหรือเปล่าน่าจะใช่ wave ที่สามนะ โอเคน่าจะใช่นะ wave ที่สามหรือ wave ที่สี่ไม่แน่ใจ โอเคต่อไป wave ที่สี่นะครับนะปืน วี เอส เอส น่าจะพอนะน่าจะพอคิดว่าน่าจะพอเลยเนาะ ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเคนะ รอบนี้ยังยิงเข้าทีละสามสิบอยู่นะ มีติดคลีด้วยมีติดคลีด้วย เหมือนจะหิวนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้ตายก่อนนะเดี๋ยวค่อยกิน โอเคนะ เห็นไหมแค่นี้เองท่านผู้ชมง่ายมากง่ายเนาะ พยายามดูเลือดตัวเองด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวนะครับมันเหยียบพิษอยู่แล้วเลือดมันลดเราไม่รู้ตัวนะเคยเป็นอยู่นะเคยเป็นอยู่ อาจจะไม่เห็นตอนผมตีบอสนะเพราะปืน วี เอส เอส มันค่อนข้างที่จะระยะไกลเนาะ โอเคยิงไปเรื่อยๆเลยนะอ่าเห็นไหมครับผม วิ่งผ่านเลยนะพวกนี้ลูกกระจอกวิ่งผ่านเลยเห็นไหมให้มันระเบิดตัวเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลายิงมันนะ ฮึบฮึบเห็นปะเฮ้ยโอ้โหโดนพ่น ถ้าตอนมันพ่นเรายืนยิงเลยนะครับท่านผู้ชมนะระยะมันไม่ถึงแล้วเนาะระวังดีๆนะครับระวังดีๆตอนมันพ่นนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับบอสตัวที่สองนะเป็นตัวแรกตัวแรกตัวแรก ยังยังยังไม่เสร็จยังเหลืออีก wave นึงนะถ้าตัวแรกยังเหลืออีก wave นึงเนาะ ใจเย็นใจเย็นๆโอเคถือปืนไว้ โอเคต่อไปเป็นการฆ่านะครับผมนะฆ่าให้ตายแล้วรอบนี้ไปกันต่อนะ ยิงเลยครับผม รอบสุดท้ายมันจะยิงเข้าทีละยี่สิบหกเองนะ อ่า โอเคครับนะเห็นไหมง่ายแค่นี้เองนะวิ่งให้มันระเบิดเลยนะไม่ต้องไปเสียเวลายิงนะเปลืองปืนนะ พยายามเดินยิงนะครับท่านผู้ชมอย่ายืนยิงนะพยายามเดินยิงยิงแล้วยิงแล้วก็เดินยิงแล้วก็เดินแบบนี้นะอย่าไปยืนยิงนะครับผม โอเคครับ เห็นไหม ใกล้จบแล้วนะสำหรับตัวแรก โอเคเรียบร้อย มันจะพ่นพิษถ้าพ่นมันพ่นพิษระยะไกลแบบนี้ถ้าเราถือปืน V วี เอส เอส อยู่นะยืนยิงแบบนี้เลยนะง่ายแค่นี้เองเห็นปะ อ่าเลือดเหลือสามร้อยละ แต่ผมเสียดายนะครับปืน V วี เอส เอส อยู่บ้านผมจะหมดแล้วนะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จัดการพวกลูกกระจอกนะเดินผ่านเลยนะเดินผ่านให้มันระเบิดใส่นะ อย่าไปเหยียบพิษตัวพวกที่มันระเบิดแบบนี้นะมัน กัดแรงมากนะท่านผู้ชมเห็นปะ โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้วิ่งทะลุกำแพงด้วยกำแพงยังไม่เปิดวิ่งทะลุเฉยเลยโอเคก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับอ่าบอสตัวแรกนะครับผมนะก็ฆ่าไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปผมจะจัดการตัวที่อ่าสองก่อนนะครับเพราะตัวที่สองมันใช้ปืนลูกซองเนาะ เดี๋ยวผมจะถือเป็นลูกซองสลับกับ เอ็ม สิบหก นะครับเพราะว่าเราจะเอา เอ็ม สิบหก เนี่ยยิงไอ้ยิงอะไรล่ะยิงตัวที่มันออกมานะยิงตัวเล็กตัวน้อยนะน่าจะทันอยู่นะครับคิดว่า เอ็ม สิบหก น่าจะทันนะเพราะว่า เอ เค มัน เอาไว้ยิงตัวที่สามเนาะเดี๋ยวผมจะจัดการตัวที่สองก่อนนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับลองดูสักเวฟก่อนนะ โอเคไปกันเลยนะ เราจะมาดูครับว่าปืนลูกซองจะยิงเข้าเท่าไหร่ โอเคยิงเข้าทีละหกสิบก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนโดนลูกน้องมันไอ้นี่นะ โอเคโอ้ยเลือดจะหมดเอ้ยทำไมลูกน้องมันออกมาเร็วจังวะชุดแรกมันก็ออกมาแล้วเหรอ โอเคครับลูกซองก็ยิงเข้าทีละสามสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าแรงอยู่นะสามสิบเจ็ดแล้วก็ติดคริทีละหกสิบสองนะครับในชุดแรกก็แรงอยู่นะท่านผู้ชมแรงอยู่ ก็พอสู้ได้นะครับเพราะว่าถ้าใครไม่มีไม่มี เอ เค หรือ Resonance เนี่ยก็ใช้ปืนลูกซองเอานะ โอเคครับแล้วก็ใช้อ่ะเออ เอ็ม สิบหก แรงอยู่นะทำไม่เล่นไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเวฟแรกนะสำหรับตัวที่สอง ชุดผมจะพังแล้วท่านผู้ชม ขอไม่เสี่ยงนะครับผมจะใช้เอาชุดจากในรถนะผมขอไม่เล่นเสี่ยงเนาะเล่น save ตัวเองไว้ดีกว่าไม่ใช่หรอกขี้เกียจกลับมาใหม่ <laughs> เออแล้วก็ถ้าเราตายอีกมันจะเสียปืนเสียอะไรอีกเนาะ ก็คือเสียความทนทานของปืนนะแบบยิงในขณะที่ยิงอยู่มันก็จะเสียเปล่าไปผมก็เลยไม่อยากตายนะ ไปเว็บที่สองต่อเลยนะครับผมโอ้โหปืนลูกซองก็เปลืองอยู่นะทำไปเล่นไป โอเคยิงยิงเลยนะ ยิงเข้าทีละสามสิบเอ็ดนะ อ่าโอเคเอ้ยผมลืมผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมเปลี่ยนเอ้ย skill เป็น skill กลิ้งอยู่นี่หว่าลืมลืมลืมดู <laughs> กำลังจะพูดว่าลืมเปลี่ยน skill ที่ที่ไหนได้มันเป็น skill กลิ้งอยู่เนาะ โอเคยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับ พยายามดูเลือดนะอย่าให้เลือดเหลือน้อยเกินไปนะฮะ ประมาณสี่สิบห้าสิบก็ได้แล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะจังหวะเปลี่ยนปืนนะจังหวะเปลี่ยนปืนเดี๋ยวกิ้งกิ้งก่อนนะ โอเคนะครับผมมันเป็นจังหวะเปลี่ยนปืนนะ อ่าเรียบร้อยนะ จังหวะเปลี่ยนปืนครับท่านผู้ชมจังหวะเปลี่ยนปืน โอเคจะช้าหน่อยนะครับจะช้าหน่อยเพราะว่าผมใช้ปืนลูกซองยิงปืนลูกซองมันจะช้านะครับนะ โอเคเรียบร้อยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ wave ที่สองนะครับนะลืมดูปืนตัวเองเนาะเมื่อกี้อ่าไปต่อกันครับ wave ที่สามนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ wave ที่สามนะ มันตัวเล็กมันรีบออกมาจังวะเนาะ จะรีบออกมาทำไมเนี่ย โอเคโอ้เข้าทีละสิบสามมันแรงมาก เอ็ม สิบหก แรงมาก อ่าฮะ ไปกันต่อนะครับผมอืมหิวแล้วหิวอีกแล้วหิวเก่งเหลือเกิน ยิงเข้าทีละสามสิบเอ็ดอยู่นะครับตอนนี้ปืนลูกซองมันแรงใช้ได้อยู่นะ โอเคปั๊มเลือดเลยนะพยายามอย่าให้เลือดเหลือน้อยเกินไปนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับบอสตัวนี้นะครับโดนพุ่งชนไม่ตายนะครับมีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ว่ามันลดทีละสามสิบเองพี่ตอนที่ไม่เหมือนบอสในบังเกอร์ A นะครับเพราะงั้นก็สบายใจได้นะครับผม โอเค อ่าลูกซองอีกกระบอกนะลูกซองไม่น่าจะพอห้ากระบอกไม่น่าจะพอนะท่านผู้ชมนะคิดว่านะห้ากระบอกไม่น่าจะพอ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับ wave ที่สามนะหรือว่าจะพอวะไม่รู้ว่าเลยลูกซองสองกระบอกน่าจะพอน่าจะพอครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไป wave ที่สี่กันต่อนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวถือ เอ็ม สิบหก ไว้นะโอเค อ่าไปกันต่อเลยนะครับผม wave ที่สี่นะ เลือดพันสองนะดีเลือดมันไม่เยอะนะไม่เหมือนบอสตัวแรกบอสตัวแรกเลือดเยอะ โอ้ลูกน้องผมเริ่มยิงไม่ค่อยเข้าแล้วนะลูกน้องมันตีแรงมากลูกน้องตีแรงมากนะท่านผู้ชม ระวังลูกน้องมันด้วยนะตีแรงมากเลยตีเข้าทีละเจ็ดอ่ะมาทีละ สี่ห้าตัว เจ็ดห้าเท่าไหร่วะ เจ็ดห้าสามห้าเข้าทีละสามสิบห้าก็เยอะอยู่นะท่านผู้ชมทำเล่นไป เรื่อยๆนะครับยืนยิงเรื่อยๆเลยมันไม่มีอะไรเนาะตัวนี้ มันก็มีแหละนะมีอยู่มีอยู่ ลูกสองเริ่มยิงไม่เข้าแล้วนะเข้าทีละยี่สิบเก้าแล้วตอนนี้ ติดคริทีละห้าสิบทำไมไม่ติดคริบ่อยๆวะเนาะ โอเค มาแล้วครับผมลูกน้องมาแล้ว อ่าฮะพยายามยิงถอยนะครับยิงถอยอย่าไปยืนแช่นะยืนแช่ไม่ดีนะครับเลือดมันอาจจะมีพิษนะเลือดที่อ่าอยู่ตามพื้นนะอาจจะมีพิษอย่าไปยืนแช่นะยิงถอยยิงถอยเอาเนาะ โอเคหมดละ อ่า อีกเลือดเลือดอีกร้อยกว่านะครับ เปี้ยงโอเคเรียบร้อยนะครับ wave ที่สี่จบไปแล้วเนาะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะถือเป็น เอ็ม สิบหก สภาพดีไว้เนาะเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงเดี๋ยวมันจะพังตอนที่สู้จะยุ่งเอานะ ต่อไปนะครับ wave ที่ห้าผมนะเดี๋ยวเราลุยกันนะครับผม โอเคนะโอ้โหยิงเข้าทีละยี่สิบเจ็ดอีกน้อยมากยี่สิบเจ็ดเองน้อยมาก น้อยมากน้อยมากโอเคโอ้โหเข้าทีละเก้าฮัลโหล ยิงเข้าทีละเก้าเอ้ยตีเข้าทีละเก้าโคตรแรงเลย เอออันนี้ก็เริ่มตีแรงแล้วนะ นี่ผมใช้ชุดชุดสวัสดนะครับเฮ้ย เรามาตะโกนนะครับผม ระวังมันพุ่งด้วยไม่ใช่หรอก โอเคมันพุ่งแล้วนะ ยิงครับยิงครับ โอเคนะยิงได้พุ่งได้พุ่งได้อีกรอบนึงนะ ไปฮะยิงกันต่อฮะ แรงอยู่นะท่านผู้ชมแรงอยู่นะทำไปเล่นไป ลูกน้องมาแล้วมาสี่ตัวนะโอ้ตีเข้าทีละเก้าฮัลโหล ตบเข้าทีละเก้าใจเย็นก่อนนะ อ่าโอเค ลูกซองหมดแล้วนะครับ กระบอกสุดท้ายแล้วลูกซอง ลูกซองกระบอกสุดท้ายแล้วนะโอ้ยโอ้โหเกือบตายลืมดูเลือดตบเข้ายี่สิบกว่าเมื่อกี้นี่ เกือบตายแล้วท่านผู้ชม ยิงฮะยิงฮะยิงครับผม ยิงครับผม ตอนมันพุ่งเรายิงไม่เข้านะน่าจะใช่นะ โอเคเลือดสามร้อยกว่าเอาลูกน้องมาแล้วนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปืนไอ้นี่ก่อน เอ็ม สิบหก เอาไหนลูกน้องมันเอาตายหมดละ ลูกน้องมันโดนอะไรตายอ่ะอย่าบอกนะกี้ใส่ลูกน้องตัวเองก็ตายนะโอ้โหกำ เศร้านะแบบนี้ โอเคครับผม อีกนัดเดียว อ่าเรียบร้อยนะครับผมสำหรับบอสตัวที่สองจะช้าหน่อยนะสำหรับตัวที่สองเพราะผมใช้ลูกซองยิงนะผมไม่ได้ใช้ปืนที่มันแพ้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบอสตัวที่สองนะ โอเคต่อไปตัวที่สามนะครับผมตัวที่สามนี่ใช้ เอ เค นะครับเดี๋ยวผมใช้ เอ็ม สิบหก ถือ เอ็ม สิบหก ไว้ก่อนดีกว่านะสำหรับตัวที่สามเอาใช้ปืนที่มันใกล้พังให้หมดก่อนเนาะ สำหรับตัวที่สามนะครับนะโอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก็น่าจะพอเนาะ ว่าจะไปเปลี่ยนชุดไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเดี๋ยวใช้ไอ้นี่ให้หมดก่อนโอเคฆ่าไปแล้วสองตัวนะครับตัวที่สามนะครับไปยังการต่อสู้เลยนะ ดูนะฮะ ยังยิงเข้าอยู่นะโอเคยังได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวใช้ เอ็ม สิบหก ให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยใช้ เอ เค นะครับผม จะได้ประหยัดไปด้วยเนาะเพราะ เอ็ม สิบหก ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะถ้าเอามายิงซอมบี้นะ เอ็ม สิบหก ไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนมากผมจะใช้เป็นไอ้ไอ้นี่มากกว่านะไอ้ เอ เค เอามายิงซอมบี้มากกว่าเอาหมดแล้วจะวิ่งไปอัดเฉยเลยโหห้าวหาญมาก โอเค เอ เค ยิงนะครับผม เรียบร้อยนะครับแรงมากนะ เอ เค อ่าไปกันต่อนะครับนะ ก็เวฟที่สองนะ ไปยังการต่อสู้นะ ง่ายนะครับง่ายดูเหมือนง่ายปืนผมแรงด้วยแหละอีเวนต์นี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ข้ามนะครับผมเพราะว่ามันจะยากหน่อยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นแบบใหม่เลยไม่ค่อยมีปืนอ่ะอีเวนต์นี้ข้ามได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกอีเวนต์ก็ได้นะครับอีเวนต์ไหนมันเกินตัวก็ปล่อยไปก็ได้นะปล่อยผ่านก็ได้เนาะ ร้อยนะครับผมง่ายเห็นไหมผม ง่ายดีเดียวเองนะไปกันต่อนะครับ wave ที่สามนะ โอเคยังยิงเข้าแรงอยู่นะ wave ที่สาม โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับผม wave ที่สามง่ายมากยืนยิงแป๊บเดียวเองอะ เอ เค มันแรงมากนะ อ่าไปกันต่อนะครับ wave ที่สี่แล้วนะครับผมแป๊บเดียว wave สี่ละตัวนี้ง่ายมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ง่ายสุดนะครับผม ตัวที่ผมไม่ชอบก็คือตัวแรกอะบอสตัวแรกผมไม่ค่อยชอบอะถ้าไม่ใช่ปืน วี เอส เอส นะยากเลยนะตัวนั้นอะ ได้ V เอ ส เอส ผมจะหมดนะถ้ามารอบหน้าเนี่ยผมก็ลำบากเลยนะถ้าสำหรับอีเวนต์นี้นะ ถ้ายังหา V วี เอส ไม่ได้ลิ้นเป็นพันๆกันไม่รู้เป็นไรนะ โอเคครับผมนะเรียบร้อยนะ wave ที่สี่ <laughs> ง่ายปะง่ายนิดเดียวเองเนาะ wave ที่สี่จบแล้วไปกันต่อนะครับผม อืมอ่าต่อไปการฆ่าแล้วครับผม เปลี่ยนชุดดีไหมอ่ะเปลี่ยนชุดดีไหม เปลี่ยนชุดดีเปล่า อ่าเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดีกว่า เออเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับผมน่าจะน่าจะน่าจะได้อยู่น่าจะไหวนะคิดว่าน่าจะไหวคิดว่านะคิดว่า โอเคลุยฮะยิงเลย ไหวท่านผู้ชมจะไม่ทำไมจะไม่ไหวล่ะปืนมันแรงปืนเราแรงเชื่อมั่นในปืนตัวเองหน่อย ยิงฮะฟึบ โอ้แรงแรงแรง น้องมันตีแรงมากนะ โอเคนะฮะ จะพอไหมเนี่ยจะพอไหมพอไหมคิดว่าน่าจะพอแหละ เฮ้ยต้องพอสิเชื่อมั่นในไอชุดตัวเองหน่อยฮะ โอเคนะครับผมเหลือห้าร้อยเหลือสี่ร้อยแล้วสามร้อยแล้วครับผมสองร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยครับอ่าเรียบร้อยนะครับนะ ยังไม่ได้พ่นพิษเลยก็จบไปแล้วนะครับนะสำหรับบอสสามตัวนะก็ฆ่าเรียบร้อยแล้วเนาะง่ายแค่นี้เองนะครับนะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับแล้วเราไปรับของรางวัลที่บ้านแล้วเราจะเปิดอ่าแบบแปลนดูนะครับว่าเราจะได้แบบแปลนม่วงเป็นอะไรนะรอบนี้ขออย่าซ้ำเลยนะ ลงทุนเอาปืนมาเยอะลงทุนเอาปืนมาใช้ตั้งเกือบยี่สิบกระบอกอย่าซ้ำเลยนะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะดูของรางวัลที่เราได้นะครับในกิจกรรมอีเวนต์สังเวียนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็จะเป็นอ่าไอ้นี่เลยนะครับผมนะก็จะมีเดี๋ยวอะไรบ้างเนี่ยอ๋อมีสปริงนะครับผมสิบอันแล้วก็แผ่นเหล็กนะครับสิบนะครับแล้วก็ อ่าน้ำมันชโลมปืนนะครับห้าแล้วก็อ่าชิ้นส่วนโรงงานห้านะครับผมแล้วก็แผ่นคาร์บอนคอมโพสิตห้าแล้วก็เครื่องหมายดีพร้อมอีกห้าสิบอันนะครับผมแล้วก็แบบแปลนอีกอ่าประมาณสองฉบับนะครับนะเดี๋ยวเรามากดรับรางวัลกันเลยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดแบบแปลนดูก่อนนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างขออย่าซ้ำนะท่านผู้ชมนะรอบนี้ซ้ำเนี่ยผมร้องไห้เลยนะผมเป็นคนที่เกลือกับการสุ่มกาชามากสุ่มของเนี่ยผมเกลือมากเลยนะโอเคเราเปิดไฟไฟพิมพ์เขียวหายากนะครับนะสองฉบับเปิดเลยนะครับผม ลุยฮะ สีม่วงเป็น ตูตีเหรอ อัปเกรดกลยุทธ์เหรออันนี้คืออะไรเนี่ยไม่รู้นะครับผมอะไรเนี่ย อัปเกรดกลยุทธ์ไม่รู้ว่าซ้ำหรือเปล่านะอันนี้เหมือนจะไม่ซ้ำนะเพราะว่าไม่เคยได้มั้งอันนี้ต่อไปปืนพกนะครับผมนะโอเคครับผมนะกล้องเล็งจุดแดงระยะไกลนะครับผมดูดูว่ามันจะซ้ำหรือเปล่านะคิดว่าจะไม่ซ้ำคิดว่าน่าจะไม่ซ้ำนะสำหรับปืนพกนะครับผม มาแล้วครับปืนพกนะมาทีละอันสองอันนะครับผม ขออย่าซ้ำเลยนะแบบแปลนม่วงนะถ้าซ้ำผมร้องไห้เลยเนี่ย เหมือนจะไม่ซ้ำนะครับสีม่วงรอบนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคนะครับเรามาดูสีม่วงกันก่อนนะครับปืนพกไม่ซ้ำนะครับผมนะไหนดูเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับผมเป็นกล้องเล็งนะครับมี skill ด้วยนะครับสำหรับปืนพกไม่ซ้ำนะครับผมแล้วก็ ไออันนี้ก็ไม่ซ้ำนะครับตูตีนะครับอัปเกรดกลยุทธ์คืออะไรอะ อ๋อมือจับ อ๋อมือมือจับท่านผู้ชมมือจับมือจับเดี๋ยวโอเคมีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามนะครับว่าเราจะดูอ่าตรงไหนนะครับว่าเราจะแต่งปืนได้หรือยังนะสำหรับอ่าโต๊ะทำปืนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับจุดแรกก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเอาไว้กดเวลาอัปเกรดปืนส่วนจุดที่สองจะดูของแต่งปืนตรงนี้นะ อยู่ข้างๆเลยครับผมท่านข้างๆตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะของตูตีนะครับเดี๋ยวตูตีเป็นตูตีเป็นมือจับนะครับผม ดีแล้วที่ไม่ซ้ำมือจับอันสุดท้ายนะครับผมเออดีเหมือนกันนะ เฮ้ยดีอ่ะอันสุดท้ายความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่มันไม่มีความเที่ยงนะ โอเคนะครับส่วน ปืนพกนะครับน่าจะเป็นนี่ครับผมกล้องเล็งที่เป็น skill นะครับผมนะ เออดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมได้ skill ปืนพกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งใช้ทีหลังเนาะ ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่ดาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ดาวกันนะท่านผู้ชมนะเรามีอยู่ห้าสิบแปดดวงเดี๋ยวเรามากดดูนะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมมีดวงเดี๋ยวผมจะมากดดู รอบแรกเป็นมีดผาเนาะ ไปกันต่อนะ โอเคอันที่สองเป็นปืนไอ้นี่นะครับผมให้เลือกเป็นปืนดีกว่านะเพราะว่าเก็บปืนไว้เยอะเอาไปลุยห้องแลบนะ ต่อไปครับกล่องที่สามนะ เอาเป็นไม้โอ๊กเนาะ กล่องที่สี่ครับผม เป็นหน้าไม้ครับนะ เดี๋ยวไปกันต่อนะ อืมลูกหมาเหรอลูกหมาไม่เอาเอาหน้าไม้ดีกว่า ต่อไปท่อแป๊บนะครับผม อืมรองเท้าบูทกับรองเท้าบูทลูกซองแล้วก็เครื่องกรองอากาศฮะเอาลูกซองดีกว่าเนาะปืนใช้เยอะมากเลือกเป็นปืนดีกว่าเนาะ โอเคไปกันต่อนะเอาเป็นยานะครับ เราได้ skin รถหนึ่ง skin แล้วนะขาดอีกสองนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหมีล้อ เอ ที วี ด้วยแล้วก็มีเลนนะครับผมขอเลือกเป็นปืนนะครับล้อ เอ ที วี ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วมีรถ เอ ที วี แล้วนะ ไปกันต่อนะ อ่าล้อมอไซค์เอามาทำอะไรเนี่ยแล้วก็ปั๊มนะเอาเป็นปั๊มดีกว่าเนาะ อ่าไปกันต่อครับผม อ่าขวานเราแล้วก็ยาเอายาดีกว่านะ อีกสามสิบนะครับผม เหรียญเหรอเออเอาเอาฝาเบียร์ฝาเบียร์ อ่าไปกันต่อนะ หน้ากากนะครับ อ่าโอเคแล้วก็เป็นเหล็กเอาเหล็กเหล็กเหล็กเนาะเอารอบนี้ได้แบบเป็นม่วงไม่ซ้ำนี่รู้สึกว่าดีใจมากนะไปกันต่อครับผม เฟืองนะฮะ แล้วก็โอ้โหปืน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 อันนี้เอาเอาเอา โอเคไปกันต่อนะครับกล่องสุดท้ายละอ่าได้ skin รถด้วยครับผมกล่องสุดท้ายนะโอ้ยเริ่มเป็น skin รถนะครับนะโอเคได้ skin รถมาสอง skin แล้วนะครับเหลืออีกแค่ skin เดียวเนาะเหลือแค่ skin ไนโตรนะครับเท่อยู่นะไนโตร อ๋อสนิมเกาะ เฮ้ยแต่สีส้มชอบอยู่โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมอีเวนต์สังเวียนนะรอบนี้ก็ไม่เกลือนะเปิดแบบแปลนม่วงไม่ซ้ำนะครับนะได้อ่า skill ของปืนพกมาใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบตัดรีบลงนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะ
Bounds.